สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานนะครับผมปีนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Wonder Woman นะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนะครับเราได้ดูคลิปภาพรวมเมื่อคืนนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเปรียบเทียบให้ดูว่าในปีที่แล้วกับปีนี้มีดาวใหญ่ที่ส่งอำนาจอยู่สี่ดวงที่จะกำหนดชะตาชีวิตให้ดวงชะตาของแต่ละคนเป็นไปตามนั้น หรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดตามนั้นนะครับวันนี้เราจะมาพบกับดาวดวงแรกกันนะครับดวงนี้ชื่อว่าดาวอาทิตย์อ่า Wonder Woman ออกมาเป็นสีแดงสดเลยนะครับผมดาวอาทิตย์เองเนี่ยง่ายๆเลยเขาคือเรื่องเกี่ยวกับการงานความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของดูยศศักดิ์หลักฐานให้ดูดาวอาทิตย์นะครับเขาจะเดินโคจร จำกันได้ไหมครับว่าดาวอาทิตย์จะเดินโคจรอย่างไรจะเดินโคจรต่อหนึ่งช่องราศีเท่ากับหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันเพราะเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นธาตุไฟธรรมชาตินะครับเวลาที่เราจะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรเงี้ยให้เราดูที่ดาวอาทิตย์เลยนะครับว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปสถิตอยู่ในช่องใดของคุณทีนี้ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยตรงนี้ใครที่ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไม่ต้องกังวลดูคลิปของผมไปเรื่อยๆทีละดาวทีละดาวแล้วเดี๋ยวค่อยไปรวมตัวกันเป็นเรื่องของราศีเป็นเรื่องของลัคนาเราเริ่มดูตั้งแต่ดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์เดินทางสามสิบวันต่อหนึ่งช่องราศีหรือประมาณหนึ่งเดือนนะครับเป็นดาวที่คงที่มากที่สุดไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยลองดูนะครับว่าสถิติที่เคยผ่านมาตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะครับเราจะเห็นว่าดาวอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะครับในช่วงของกลางๆนะครับเขาจะเป็น ลูปของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงของกลางเดือนถึงกลางเดือนนะครับถึงมีคำที่บอกว่าเวลาที่เราจะดูราศีแบบทางตะวันตกใช่ไหมครับให้เราดูกลางเดือนถึงกลางเดือนดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงไหนอยู่ในกลุ่มจักรราศีไหนถือว่าคุณเป็นคนเกิดในราศีนั้นใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับนั่นคือการดูราศีแต่การดูลัคนาคนละเรื่องกันเพราะของโหราศาสตร์ไทยการดูลัคนานั่นคือเอาเวลาเกิดมาด้วยก็เลยมีความสับสนกันตรงนี้อาจจะขอทวนไปนิดนึงใครไม่เข้าใจอาจจะเข้าไปดูคลิปของผมเกี่ยวกับความแตกต่างของลัคนาและราศีทางยุโรปหรือทางตะวันตกเนี่ยเขาไม่มีเวลาเกิดเขาไม่กำหนดเวลาเกิดเขาจะกำหนดแค่ว่าดาวอาทิตย์หรือดาวโลกเนี่ยนะครับไปอยู่ในกลุ่มจักรราศีทั้งหมดสิบสองจักรราศีนะครับเช่นในช่วงของสิบห้ามกราจนถึงประมาณสิบสามกุมภา ดาวโลกเนี่ยเคลื่อนโคจรไปอยู่ในกลุ่มดาวนะครับมังกร นะครับเขาก็เลยบอกว่าคนที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นคนราศีมังกรนะครับแต่ลัคนาของไทยนั้นคือจะต้องเอาเวลาเกิดออกมาเพราะว่าในขณะที่โลกหมุนเข้าไปอยู่ในจักรราศีมังกรโลกยังมีการหมุนรอบตัวเองถูกไหมหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงแบ่งออกเป็นสิบสองราศี ช่วงที่อาทิตย์ ดาวอาทิตย์ส่องแสงมายังโลกช่วงที่ดาวโลกหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับสองชั่วโมงนั้นแหละเกิดเป็นลัคนานะครับลองไปทวนกันดูนะครับดังนั้นราศีเกิดจากการที่โลกอยู่ในจักรราศีต่างๆนะครับเราจะเห็นเลยว่า สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสาม สิบสาม จนถึง สิบสี่ สิบสี่ จนถึง สิบสาม นะครับแล้วตรงนี้คือตำแหน่งของดาวอาทิตย์ว่าดาวอาทิตย์มีตำแหน่งอะไรบ้างเช่นเป็นเกษตรบดีที่ราศีสิงห์นะครับเป็นเกษตรบดีที่ราศีสิงห์นั้นหมายความว่าไงก็หมายความว่าดีในเรื่องของการงานเนาะเพราะว่าอาทิตย์คือเรื่องของการงานความรับผิดชอบความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงถูกไหมครับใครมีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์ แปลว่าคุณมีดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีอ่าแปลแค่นี้แปลว่าดีแน่ๆเรื่องการงานนะประมาณนี้นะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรมหาจักรแปลว่าอำนาจคนนี้มีอำนาจในการทำงานมีตำแหน่งงานที่มีอำนาจนะครับราชาโชคเป็นโชคฮะเราตีความง่ายๆเลยนะไม่ต้องเอายาวละนะครับมีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในราศีเมถุนแปลว่าคุณจะได้จากโชคจากราชาได้โชคจากการงานประมาณนี้ทำงานแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดโอ้โหคุณเป็นคนที่แบบว่ามีความเจริญในเรื่องของการงานมีคนที่แบบคอยมาดูแลเป็นคนที่รักเกียรติมีคนมายกย่องเป็นถึงมหาอุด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 เข้าไปอ่าประมาณนั้นนะครับเราตีความง่ายๆเลยอุจจาวิราชล่ะครับอุจจาวิราชแปลว่าอะไรเป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่ชื่นชอบเพราะฉะนั้นใครมีอาทิตย์อยู่ในราศีมีนแปลว่าคุณเองเป็นคนที่มีคนมาชื่นชอบคุณอ่าได้ไหมทีนี้มันเหลืออยู่สองตำแหน่งคือประและนิดใช่ไหมครับเร็วสามต่ำช้าแล้วก็แปลว่าน้อยด้อยค่ากันไปนะครับเกษตรบดีคือดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์นะครับตรงข้ามกับเขาคือประนะครับเพราะนั้นก็น้อยด้อยค่าเรื่องเกี่ยวกับการงานความรับผิดชอบนะครับแล้วถ้าเป็นมหาอุดคือดีงามตรงข้ามกับเขาคือนิดใช่ไหมครับตรงข้ามกับเขาคือนิดก็คือเรื่องของอาชีพการงานความรับผิดชอบเป็นอาทิตย์นิดเร็วสามต่ำช้าแปลว่าทำงานราชการติดต่อราชการหรือจะทำงานเกี่ยวกับงานประจำเนี่ยไม่น่าจะไปได้ ดีนะครับมีแต่คนมาเบียดเบียนญาติมาเบียดเบียนเราผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับเนี่ยครับตีความแค่นี้เองง่ายไหมครับเพราะนั้นอาทิตย์คุณอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับทั้งหมดก็ประมาณเจ็ดเรือนด้วยกันนะครับประมาณนี้มันมีแปดเรือนปกิณโชคซึ่งอาทิตย์ไม่มีปกิณโชคเราเห็นว่าแพทเทิร์นของปีสองศูนย์หนึ่งหกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณสิบห้ามกราราศีมังกรไปดูสองศูนย์หนึ่งเจ็ดไหมครับ ไม่แปลกไม่แตกต่างเลยนะครับมันก็อยู่ที่เดิมสิบสี่มกราจนถึงประมาณสิบสามกุมภาดูนะครับไม่แตกต่างเลยแล้วมันก็ไล่สิบสามมีนา มีนาสิบสี่ สิบห้าไล่ไปเรื่อยๆนะครับสองศูนย์หนึ่งแปดล่ะอ่าสองศูนย์หนึ่งแปด ก็สิบสี่มกราจนถึงสิบสามกุมภาสิบสามกุมภาจนถึงสิบห้ามีนาสิบห้ามีนาจนสิบสี่เห็นไหมครับดาวไม่ต่างกันเลยจะต่างกันตรงไหนครับตรงนี้ครับตรงกลางตรงกลางคือพวกดาวใหญ่ไล่กลับไปใหม่นะครับเพื่อเห็นความแตกต่างกันเลยนะครับปีสองศูนย์หนึ่งหกโอ้นานมาแล้วล่ะเมื่อกี่ปีที่แล้วตอนนี้สองศูนย์สองหนึ่ง ห้าปีที่แล้วนะครับใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับเห็นไหมดาวห้าดาวเจ็ดไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่เกิดความ เอ่อเขาเรียกว่าบาดหมางไม่ได้เกิดความสูญเสียอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีดาวที่จะเคลื่อนย้ายอยู่ตรงกลางตรงนี้คือห้า เจ็ด แปดอยู่ตรงนี้พอสองศูนย์หนึ่งหก คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของดวงดาวแปดย้ายขึ้นห้า ห้าย้ายไปย้ายมาเจ็ดย้ายไปย้ายมาเริ่มมาพัวพันกันละนะครับสองศูนย์หนึ่งแปดนะครับเริ่มเข้าใกล้กันอ่าพฤหัสกับเสาร์เริ่มเข้าใกล้กันละนะครับแล้วกลายเป็นห้าเจ็ดศูนย์ด้วยอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่หรือการสูญเสียอะไรครั้งใหญ่เกิดขึ้นสองศูนย์หนึ่งเก้าล่ะครับสองศูนย์หนึ่งเก้าค่อยๆตีสนิทเข้ามาเรื่อยๆห้าวิ่งไปวิ่งมาห้ากับเจ็ดทับกันละนะครับสองศูนย์สองศูนย์ปีที่แล้วเป็นไงห้ากับเจ็ดมาอยู่ตรงนี้นะครับปีนี้ล่ะครับสองศูนย์สองหนึ่ง ห้ากับเจ็ดก็ยังอยู่ด้วยกันแต่ห้าเห็นไหมครับจากห้าที่เดินอยู่ตรงนี้เพราะว่าห้าเนี่ยเป็นดาวพฤหัสพฤหัสเดินหนึ่งปีแต่เสาร์เดินสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพฤหัสเดินปั๊บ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 ห้าหกปีผ่านไปพฤหัสแซงไปแล้วแต่เสาร์ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยครับคือเรื่องของดวงดาวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมให้ดูอ่าดูกันชัดๆเนาะจะชัดไหมเนี่ยจริงๆอาจจะย่อลงให้ดูนะครับว่าในปีที่ผ่านมานู้นเลยเราย้อนไปห้าปีที่แล้วนะครับเรารู้เรื่องของโหราศาสตร์เราก็จะได้เข้าใจชีวิตว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวอย่างไรนะครับตรงนี้ให้ดูแบบว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงกันชัดๆ ห้าหก ปีผ่านไปนะครับ ห้าหก ปีผ่านไปเห็นไหมครับ ตัวที่เป็นดาวอาทิตย์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเลย เขาเดินยังไงหนึ่งเดือน เขาก็เดินอย่างนั้น เปลี่ยนแค่วันเท่านั้นนะครับ สิบสี่ มกราถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ในปีนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสี่ มีนา สิบสี่ มีนา สิบสี่ เมษาตำแหน่งเหมือนเดิมวันเปลี่ยนแปลงไป เห็นไหมครับ ปีนู้น สิบสาม เมษา ปีนี้ก็ สิบสี่ ห่างกันแค่วันสองวันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณไปดูไอ้ตารางเกี่ยวกับเรื่องของราศีต่างๆ ของเมืองนอกมันก็ยังมีความคลาดเคลื่อนกัน จริงไหม เพราะว่าอะไรครับ คนที่เกิดฟังดีๆนะ คนที่เกิดปี สองศูนย์หนึ่งหก วันที่ สิบสาม เมษา คุณเป็นคนราศีเมษ แต่คุณจะเอา สิบสาม เมษามาเทียบกับ สองศูนย์สองหนึ่ง ปีนี้ ว่าคุณเกิด สิบสาม เมษาคุณเป็นเมษได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เพราะคุณจะกลายเป็นมีนแทน อ่า โอเคไหม นี่ยังเป็นเรื่องของแค่ราศีนะ เป็นเรื่องของราศีแต่ละปียังมีความแตกต่างกันเลย เห็นชัดๆ ปีหก สองศูนย์หนึ่งหก กับ สองศูนย์สองหนึ่ง ถ้าบอกว่าคุณเกิด สิบสาม เมษาปี สองศูนย์หนึ่งหก คุณเป็นคนราศีเมษใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าคุณเกิด สิบสาม เมษาในปี สองศูนย์สองหนึ่ง คุณเป็นคนราศีมีน เข้าใจยังครับ นี่คือทำไมเราถึงต้องวางลัคนา เราถึงต้องวางราศี เราถึงต้องดูปฏิทิน เพราะว่ารูปแบบดวงดาวยังมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่มั่นคง เป็นดาวที่เป็นศูนย์กลางจักรวาล เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก เราก็เลยเหมือนกับเคยเห็นตารางที่เขาแบ่งกันว่าใครราศีอะไร เขาก็เลยเหมือนกับใช้อ่ะประมาณนี้นะ อันนี้พอเข้าใจแล้วเห็นไหมครับ มันมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ในแต่ละปี และที่ผมให้คุณดูคือดวงดาวข้างในที่อยู่ เห็นไหมครับ ปี สองศูนย์หนึ่งหก เขาไล่มาจาก ห้า อยู่นี่ เจ็ด ยังอยู่ตรงนี้ เจ็ด ย้ายไปแค่สองช่อง พฤหัสวิ่งนำแล้วในปีนี้ แล้วเดี๋ยวปีหน้าพฤหัสก็วิ่งตาม เจ็ด จะอยู่ตรงนี้จนถึงปี หกหก จำได้ไหมครับ คลิปเมื่อวานนี้ จะอยู่ตรงนี้ถึงปี หกหก แต่พฤหัสจะวิ่งซอยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ ความห่างของดาวคู่ศัตรูนี้จะหายไป เพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่า ห้า ปีที่ผ่านมา ห้า ปีที่แล้วไม่เป็นไร ใช่ไหมครับ พอปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่ะ ให้ดูกันไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราอาจจะให้ดูกันสดๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เราย่อรูปนิดหนึ่ง คุณจะได้เข้าใจ เพราะว่าบางคนบอกโอ้โหกราฟิกมันเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจกันเปลี่ยนแปลงของดวงดาวตรงนี้ คุณจะเข้าใจเลยว่าชีวิตมันต้องวางแผนนะครับ เห็นปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ไหมครับ เนี่ยครับ ดาวจาก ห้า ห้า อยู่ตรงนี้ ในราศีกัน จากสิงห์มากัน เสาอยู่ในราศีพิจิก เสาก็อยู่ในพิจิกก็อยู่ในราศีธนู ห้า เริ่มขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนปีที่แล้วที่เราบอกว่าปี สองศูนย์ สองศูนย์นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ทับกันโอ้ยเป็นพี่น้องกันเลย ไม่รู้จะท้องหรือเปล่านะเนาะอืมประมาณนั้นนะครับเห็นไหมครับมันสลับทับซ้อนกันอยู่เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลาในปีที่แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ความบาดหมางเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดอะไรที่แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายรูปดวงดาวมันบอกแบบนั้นพอมาปีนี้ห้ากับเจ็ดก็ยังอยู่ด้วยกันและอยู่ที่ราศีมังกรนะครับแล้วห้าย้ายขึ้นนะครับประมาณนี้นะนี่คืออิทธิพลของดาวใหญ่นะครับแต่ดาวเล็กที่เรานำเสนอนั้นคือเรื่องของดาวอาทิตย์ว่าดาวอาทิตย์ยังมีแพทเทิร์นที่เหมือนเดิมทุกปีปีที่แล้วเป็นอย่างไรปีนี้ก็ยังใกล้เคียงกันนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับผมว่าในดาวอาทิตย์ของปีนี้นะครับไล่ช่องไปไล่เรื่องของเอ่อความหมายเกษตรบดีมหาจักรราชาโชคมหาอุดอุจจาวิราชประและนิดเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับผมเพราะนั้นเราจะมาแปลงร่างกันปุ้งอ่า เรือนทั้งสิบสองเรือนจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเรือนทั้งสิบสองเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เอาง่ายๆเลยตนุคือตัวตนถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรดี เอาตนุมาตั้งไว้ที่ตรงนี้ดีไหม อ่ะเอาตนุมาตั้งไว้ที่ตรงนี้ดีกว่าสิบสี่มกราจนถึงประมาณสิบสามกุมภาคือที่จะถึงนี้ถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีมังกรหนึ่ง ห้า เจ็ดจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับดาวอาทิตย์ก็จะส่งอิทธิพลต่อคุณคุณก็จะมีงานทำนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเยอะแยะมากมายมีหนึ่งห้าเจ็ดอาจจะมีการปรับตำแหน่งเกิดขึ้นได้เพราะเป็นก๊กศักดินาถ้าดาวเราเอาคุณไปอยู่ราศีกุมล่ะเออถ้าคุณไปอยู่ในราศีกุมเดี๋ยวสิบสี่มกราจนถึงประมาณสิบสามกุมภาดาวอาทิตย์จะมาตกอยู่ในเรือนวินาศของคุณนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นตนุคือตัวตนกระดุมพระก็ไล่ตามมาคือสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินสหัชชะก็เป็นเรื่องของคนรอบข้างนะครับพันธุก็คือเรื่องของคนที่บ้านหรือการจัดการสิ่งต่างๆในบ้านของเราเป็นช้างเท้าหน้าปุตตะคือเรื่องของบริวารอาจจะเป็นตำแหน่งพินทุบาทนั่นคือการงานลดน้อยลงไปหรือไม่ค่อยมาหรือตำแหน่งดีๆไปตกกับบุตรบาบุตรหลานบริวารอาทิตย์เป็นอริละอ่าถ้าใครมาตั้งตรงนี้อาทิตย์เป็นอริก็แปลว่า อริคืออุปสรรคในการทำงานอย่างเช่นในเดือนที่ผ่านมาถ้าสมมติว่าคนลัคนาราศี กรกฎมีตนุอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับอริของเขาก็คือตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ละนะครับก็กลายเป็นสิบหกธันวาจนถึงประมาณสิบสี่มกราคมการทำงานมีความยากลำบากต้องวิ่งไปวิ่งมา เหนื่อยเหนื่อยเรื่องเกี่ยวกับการงานประมาณนี้นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือการแปลความหมายของดวงดาวอย่างง่ายๆผมคิดว่าพวกคุณหลายคนได้รู้จักเรื่องเกี่ยวกับเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือการทวนกันนะครับปัตตนิคือคู่ครองและหุ้นส่วนถูกไหมครับมรณะนี่การงานลดน้อยลงไประวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสายตาความดันนะครับสุภะแปลว่าความสุขความเจริญได้เรื่องของการงานแต่อีกอย่างหนึ่งมันคือพินทุบะคือการคิดมากนะครับแล้วก็กัมมะก็คือทำงานเข้าไปเนาะลาภะล่ะครับลาภะก็คือลาภผลในเรื่องของการงานได้รับการปูนบำเหน็จหรือการแต่งตั้งเปลี่ยนแปลงงานได้และวินาศะคือ งานไม่ดีงานหายตกงานหรือไปทำงานแดนไกลเดินทางเพื่อทำงานเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแปลง ตรงนี้ออกมาได้เป็นทั้งหมดสิบสองเรือนอย่างง่ายๆคุณเกิดลัคนาอะไรเกิดลัคนาราศีอะไรคุณก็เอาตนุไล่ไปถูกไหมครับไล่ตนุไปแล้วก็ไล่เรือนไปเรื่อยๆนะครับไล่เรือนย้อนไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้แล้วว่า ดาวแต่ละดวงนั้น ในช่วงเดือนนั้นเดือนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับง่ายๆนะครับลองทำกันเองดูได้นะครับผมตรงนี้เคยสอนไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาแค่ให้คุณดูว่า pattern ของดาวอาทิตย์อะนะมันคือ pattern ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ตรงตัว ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายทุกปีทุกปีมันก็อยู่แบบนั้นนะครับมันก็เดินทางแบบนั้นมันสอนอะไรเรารู้ไหมครับมันสอนให้เรารู้จักเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตว่าเราจะวางแผนชีวิตอย่างไรนะครับประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมันก็จะไล่ตนุกดุมภาสชาพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณสุภกรรมลาภะไล่ไปแบบนี้นะครับเพราะนั้นเราวางสเก็ตดูปีที่แล้วได้ปีนี้ก็ต้องวางได้เพราะดาวอาทิตย์เรื่องการงานมันอยู่คงที่ถูกไหมปีนี้ทำไมตกงานปีที่แล้วก็ตกงานช่วงนี้ ก็ดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับง่ายๆนะนี่คือดาวอาทิตย์ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อดาวอื่นนะครับแล้วก็เมื่อเราเอาดาวทั้งหมดมาดู pattern การเดินทางแล้ว คุณจะเข้าใจโหราศาสตร์แบบง่ายๆแล้วเราจะมารวมร่างแต่ละราศีกันติดตามกันครับสวัสดีครับ